สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า TRIUMPH Bonneville T หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ ห้าพัน กิโลเมตรแท้เป็นรถใช้มือเดียว สีสวยครับ สีนี้ต้องบอกว่าไม่เคยเจอไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอนครับแล้วมีที่นี่ครับ ถ้าคุณหาอยู่สีนี้มาครับมาชมเลย คันนี้ครับเลขไมล์วิ่งมา ห้าพันหกร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับหน้าจอเรือนไมล์สวยใสครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอน กรอบเรือนไมล์ครับ ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงนะฮะ มาครับ กุญแจชิปครบ สอง ดอกนะครับ หัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service เลย แผงข้อบนเดิมสวย ไม่มีรอย ตุ๊กตาแฮนด์เดิมครับ ไม่มีรอยเช่นเดียวกัน แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิม ไม่มีคราบสนิม ประกับไฟฟ้าตัวอักษรต่างๆนะครับ ไม่มีเลือนรางนะครับ คันนี้มี cruise control มาให้ด้วยนะครับปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มปลายแฮนด์เดิม มือคลัตช์มือเบรกเป็นของเดิม ไม่คด ไม่งอ กระปุกน้ำมันเบรก ไม่มีรั่วซึม สีไม่มีหลุดล่อนนะครับ ประกับคันเร่ง ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนรางเช่นเดียวกัน ฝาถังเดิมสวยครับ ไม่มีคราบสนิมเลยครับ สีถังเดิมครับ ไม่มีบุบและรักยิ้ม ไม่มีรอยขนแมวนะครับ ยางกันรอยด้านข้างมีมาให้ด้วย ตักติดรถมาจากศูนย์นะครับ แล้วลายนี้บอกเลยว่าสีนี้หายาก ไม่เคยเห็นแน่นอน เบาะนั่งนะครับ เป็นหนังเดิมครับ ติดรถมาจากศูนย์ครับ ไม่มีขาด ไม่มีรูครับ สภาพเหมือนใหม่ ถ้วยไมล์ด้านหน้าครับ ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวแน่นอนครับ รถคันนี้ไม่เคยล้มนะครับ โคมไฟหน้าเดิม สวยใส ไม่มีรอยหินจริงๆ คันนี้นะครับ บังโคลนหน้าเดิมเป็นสีเดิมครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวหรือคราบสนิม ยางด้านหน้าเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นะฮะ จากพีรีแพนทอม ยางอ่าล้อหน้าครับ เป็นล้อเดิมนะครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้ง ซี่ลวดสวยครับ แทบไม่มีคราบสนิมเลย จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะครับ เพราะนี่คือ ห้าพัน กิโลเมตรแท้กระบอกโช้คไม่มีรอยหิน รอยล้ม รอยสไลด์ คาลิปเปอร์เดิมสวยจาก Brembo ไม่มีรอยครับ คันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งฮะ นี่ คอท่อสวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างเลยนะครับ ฝาวาล์วสวยไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับ กาวคีบเครื่องเต็ม แข้งเครื่องฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับ พักเท้าขวายางเต็มครับ คันเบรกหลังไม่คดไม่งอ คันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมครับ เดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นะครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งอัตราเร่งดีนะครับไม่มีสะดุดเลยคันนี้ สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานให้ดูโช้คหลังก่อนโช้คหลังสวยมากนะครับ นะฮะไม่มีคราบสนิมเลยดูนะครับดูความเนียนใสคันนี้นะฮะโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับไม่มีคราบสนิมเช่นเดียวกันล้อหลังครับนะครับเป็นล้ออลูมิเนียมเดิมนะครับแลกเกอร์เดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งซี่ลวดสวยครับไม่มีคราบสนิมดุมล้อเดิมสวยเช่นเดียวกันสวยกริบนะฮะยางหลังครับจากพี่แพนทอมพี่ตีให้ไปเลยคันนี้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบเต็มครับบางคนหลังเดิมท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะ ฝั่งซ้ายครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับสังเกต ตัวโลหะต่างๆนี่ขาวใสหมดนะครับไปถึงท่อนะฮะโช้คหลังนะครับตัวท่อฝั่งซ้ายไม่มีรอยนะครับเป็นท่อเดิม พักเท้าฝั่งซ้ายนะครับยางเต็มคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเลยครับฝาวาล์วสวยคลิปเครื่องเต็มไม่มีคราบกาวและรั่วซึมนะฮะคอท่อฝั่งซ้ายนะครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างเลยนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมา แห้งใสตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับ ไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยสัมผัสกันด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละครับคันนี้ พี่ตีเปิดราคาไว้ครับอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าส่งทั่วประเทศฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกถ้าคุณมองหา T หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ T หนึ่งร้อย เรามีให้เลือกจำนวนมากนะครับมาดูที่ร้านได้ครับรถทุกคันสวยทุกคันการันตีเลขไมล์แท้แน่นอนถ้าเป็น Triumph ต้องมา Thunderbike ครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ